ปิดเทอมฉบับนักเรียนนิวซีแลนด์ ก็วันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีปิดเทอมแล้ว ปันนะคะจะปิดเทอมประมาณ3 week ซึ่งวันนี้นะคะปันมีแผนจะไปกินอาหารไทยกัน เอาจริงปิดเทอมครั้งนี้ปันก็ plan จะทำหลายอย่างเลยค่ะ แต่ปันว่าปันคงจบที่นอนอยู่บ้าน <laughs> Anyway นะคะ วันนี้เราถึงร้านอาหารไทยแล้ว ซึ่งปันแบบคิดถึงอาหารไทยมากๆช่วงนี้ วันนี้ปันเลยสั่งเป็นส้มตำกุ้งสด ทุกคนคือมันอร่อยมาก ยิ่งกินกับชาไทยคือแบบอร่อยสุดๆๆๆๆหลังจากนั้นนะคะ ปันก็ไปเขาน์ดาวน์ค่ะ เพราะปันกะจะตุนขนมช่วงปิดเทอม คือปันขี้เกียจออกจากบ้านบ่อยๆ วันนี้นะคะ ปันเลยซื้อเป็นองุ่นแล้วก็มะม่วง แล้วก็แอบแวะซื้อคุกกี้ด้วยค่ะ เราก็ถึงเวลากลับบ้าน ช่วงนี้นะคะ อากาศนิวซีแลนด์คือแปรปรวนสุดๆ ฝนตกเกือบทุกวัน แล้วคือ5โมงครึ่งก็มืดแล้ว หลังจากนั้นนะคะก็มากินข้าวเย็นค่ะ ก็เป็นผัดผักแล้วก็ปลา แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็แอบมีมาทำการบ้านนิดหน่อย พอทำเสร็จนะคะก็นอนค่ะ That's it for today นะคะทุกคน บ๊ายบาย